ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน เกิดอะไรขึ้น
ใจอีสาน
นะครับ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เอฟ ซี ลุงจอดรถด่วนอีกแล้วไปไหนแล้วอ่ะ ลุงจอดรถด่วนไปไหนแล้ว โอ้โห มาไง ฝาก
ได้เลยครับ
โอ้โห
มีที่ระลึกด้วยนี่ลุงพลป้าแตน
ของฝากของฝาก
เอาตับเด้ตับเด้ป่ะกินมา
โอ้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่า
เป็นอย่างมาก
ไปทำนามาบ่
ทำทำงานแต่ทำอะไรมาทำไมเหงื่อท่วมเลย
โอ้ขับรถมา
โอ้โห
ได้
ก็โอ้ขนาดว่ามีแอร์
ก็บอกทำหน่อยบ่
มาผู้เดียว
มึงเศร้าผู้ใดปล่อยล่มยางคอยก็เห็นรถเจ้ายางแบบข้างหนึ่ง
อันนั้น อันไปรูปบางแล้วตะปู
ตะปูบอ
ตะปูอยู่
สอบ
ขอบคุณมากครับ
ฝาก
โอ้ก็ฝากอะไร
ฝากขึ้นหลายแท้
อันตะปู
โอ้เพราะว่ารถลุงพันเอาคือเอียงข้างไปเบิ่งอ๋ออย่างหัวตัวนี้
มามานี่ไม่ได้เลยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
โอ้
จอดรถตันเลยไปไหนไม่ได้เลยเจ้าถิ่นดัก
นี่นะ
กินไม่ออกไป
เดินทางเต็ม
นักเลงมากนะจอดรถขวางหน้า
พอดี
เจอใครเจอ
คุณยังหลีกภัยนะคุณเป็นใครไม่ยิงผม
เน่
เอาไปก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีไงดีมันดิ
เอาเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ
เหลือหกนาที
ครับ
เอาแล้วนู่นๆมาแล้วนู่น
ขนาดพี่นาพี่นาทียังต้องลงมาเลย
บอกแล้วอ่ะ
แล้วแกมา
เฮ้ยกินอิ่มแล้วยังโทรหามาให้อีเมนการนั้นก็ต้องโอ้อีกประมาณห้ากิโลสิบกิโลยังโทรมาตัว
ไม่บอกแล้วก็บอกแกแล้ว เอามาถึงแล้วมาโทรบอกแกบอกแกมาแล้วไม่บอกแกก่อนข้างหน้า
มันไม่เป็นไรผมเข้าใจอยู่แค่เรามาพบกันเราก็ดีอกดีใจแล้ว
เอาไปเรื่องอยู่เรื่องกินกินตรงนั้นกินเลยปตทมาหน่อยนึง
ไปกับผมเหรอไปผมไป
ครับ
พอใกล้จะถึงร้านส้มตำก็จะเปลี่ยนใจมากินตรงนายอเนี่ย
ทำไมไม่เปลี่ยนใจ
พอมาใกล้นายอเขาก็เปลี่ยนใจมานี่ก็เลยไม่รู้เป้าหมาย
ถึงจะโอ้ไม่มีเป้าหมายไม่เป็นไรถึงจะเปลี่ยนใจไปไหนก็แล้วแต่แต่หัวใจไม่เคยเปลี่ยนจากทางคุณป้านะครับ
เอ้ย
มันแต่นัก
อมยิ้มเกี่ยวก้อยก็ได้
ป้าอมยิ้มเลยป้าอมยิ้ม
เออว่าแล้วคุณลุง
ทัวร์ลงนะ
ไปยัง
ธรรมดาลง
อยากได้ทัวร์ไหม
เก็บเสื้อผ้าช่วยผมไป
ได้ข่าวว่าอยากได้ทัวร์ไปลงอ่ะ
ได้ยินว่าโอ้ยบึ้งไล่สดเมื่อคืนนี่ปาด
หมักอะไรวะ
สะเทือนเลย
สะเทือนเลยไหม สะเทือนเลย
โอ้
จุเลย
โอ้
คุณอย่ามาพิงรถผมนะคุณนะ ลาย
โอ้ยพอดีอันนั้นก็เช็ดออก
ผมลายหมดนะยา
โอ้
เช็ดให้ตัว
เดี๋ยวมีดีเอ็นเอติดรถผมนะ
โอ้
ผมเจอแผ่นซีดีแล้วนะ
อืม
ผมเจอแผ่นซีดีแล้วนะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องหรอกแผ่นซีดี เปิดยังมันไล่มาเรื่องก็ไม่ได้เรื่องเลยเราอย่างนั้นนะ
ลุงเครื่องเสียงมันใช้ไม่ได้บอก
ได้
ได้ไหนยัดแผ่นซีดีเข้าไปมันก็ออกมา
เออเปล่ามันร้อน
ฮะ
เอาเข้าไปไหม
เออเร้อน
เรากลับมาเมื่อไหร่อันนี้จะเพิ่งเรากลับมาวันไหนมาเนี่ย
ฮะ
กลับมาวันไหนครับ
แล้วแต่ครับอยากจะมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มา
เออดังนั้นเราก็ยึดโครงหลังนาไว้
เกิดอะไร
เลยมาดูแผ่นซีดี
เกิดอะไรขึ้นกับแผ่น โอ้ ยังคล่องใจแผ่นซีดี
โอ้ข้องใจแผ่น
ปิดเลย <laughs> ตามช่องนี้ <laughs> ทางนั้นติดแผ่นซีดี
ถอยถอยถอย
เอ้า
โอ้นี่นี่นี่อะไรอ่ะเปิดไม่ได้ครับพังแล้วลุงพลต้องมาดูแผ่นซีดีด่วน
สนใจยังงงเรื่องแผ่นซีดีข้องใจแผ่นซีดี
บนข้องใจแผ่นซีดีคอยกับที่โก
เออ
ที่โก
ถึงกับว้าว้าว
นั่นไง
ทำไมอ่ะ
ใช้ได้นะ
ไม่ได้อ่ะ
ยัดไปแล้วมันก็เด้งออกมาเลยอ่ะ
ทำไม
โอ้ย
ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
ครับ
ทั้งไปและกลับ
ค่ะ
รีบไปก็รีบมา
ไปขึ้นรถ
ขึ้นได้
ขอบคุณหลายๆครับ
มาทำน้อยเป็นไงบ้างมาทำน้อย
นวดสีฮอดอยู่แล้ว
มาทำน้อยมาทำน้อย
ก็ตามที่นั่นก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นอาการดีขึ้น
อืม
อาการดีขึ้น
อ่ะค่าเสียเวลา
โอ้
เออค่าเสียเวลาอ่าไม่เป็นไรครับ ขอบพระคุณมากครับ
ให้ทำน้อยเด้อ
ทำน้อยนะทำใหญ่นะ
ซึ้งใจเลยลุงโม่ง
อย่าเอาไปให้แม่
ให้บังคำน้อย
ขอบคุณครับ
โอเคป่ะ
โอเคป่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ
ไอ้ไอ้กิ้งก่ากิ้งก่าอยากได้ทองนะไอ้กิ้งก่าอยากได้ทองเดี๋ยวสิบอกอยู่จักหน่อยอยู่นะกระป๋อมอยากคอข้อมันหมุนมันก็ตามธรรมชาติของเส้นทางค่ะทุกคนมีคนบอกว่าพี่โอมเนี่ยนะคะไม่ได้มาร่วมงานวันเกิดพ่อตัวเองงานวันเกิดลุงไม่ออกมาคือ เอฟ ซี ทุกคนนี่เข้าใจอยู่แล้วถ้าอยู่หน้ากล้องเนี่ยโอมเขาไม่ออกมาอยู่แล้วนะแต่ว่าอยู่ในบ้านเนี่ยพ่อลูกเขาก็พูดคุย Happy Birthday กันเรียบร้อยไม่จำเป็นต้องออกหน้ากล้องหมดทุกคนหรอกคนในครอบครัว
ไปข้างบนยิงแนวใหญ่เลย
อืม
แต่สิบห้าทีนี้แน่ได้อยู่
มีบางคนนะ นี่บักคำหน่อยบักอันนึงบักคำหน่อยหน่อยล่ะ มีบักคำหน่อยหน่อยล่ะคำหน่อยหน่อยแหลมแหลมอ่ะ มันบอกว่า ป้ารักผัวหลงผัวว่าสันว่าฮักผัวหลาย ผัวว่ายังก็ฟังเบิด ผัวขีดตัวยังก็ฟังเบิดว่าสันว่า อ่าฟังทุกอย่าง รู้ทั้งรู้อยู่
เคยโกหกกันไหมเนาะ
อะ ว่าผัวตัวเองไปทำอะไรมาวะซ่านวะ ว่าลุงเนี่ยมาหลอกป้า หลอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่บอกความจริงกับป้า สร้างเบ้าได้เนาะ มิแต่ลุงอ่ะ นะจะเสียรู้ป้า ไม่ใช่ว่าลุงมาหลอกป้าลุงอ่ะจะเสียรู้ป้า เพราะว่าป้ารู้หมดไส้พุงลุงน่ะ อ้าปากก็เห็นรูทวารน่ะ
อ่า
แมนบอเออ ผัวนิสัยดีใครจะไม่รักไม่หลง ทุกคนแมนบอหมุนไปหมุนมาจากพันแปดเหลือพันสาม <laughs> นะแม่นี่บอก หนึ่ง ผัวไม่ดื่มเหล้า ผัวเคยดื่มเหล้าแต่เลิกดื่มเหล้าตลอดชีวิต เอาอันนี้ข้อหนึ่งแล้วนะ ข้อหนึ่งแล้วนะ ข้อสอง ผัวไม่ดูดบุหรี่พี่น้องว่าดูดบุหรี่ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก ลูกเขาก็ไม่ชอบนะกินบุหรี่ อ้าวผัวอย่างนี้ไม่รักไม่หลงเหรอ แมนบอ เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่ดูดณตอนนี้นะ